ห้องเรียนมืดสนิท เข็มนาฬิกาตีบอกเวลาเที่ยงคืน เสียงลมหวีดหวิวลอดช่องหน้าต่าง ฉันตัดสินใจกลับมาเอาของที่ลืมไว้ แปลกจัง ทำไมไฟถึงดับหมด เดินเข้าไปในห้อง กลิ่นอับชื้นตีจมูก บรรยากาศเย็นยะเยือก เสียงประตูไม้เก่าครีดอาด ใครอยู่ข้างในหรือเปล่า ไม่มีเสียงตอบรับ นอกจากความเงียบที่น่าอึดอัด ทันใดนั้น ฉันได้ยินเสียงครางแผ่วเบา อือ มาจากมุมห้องด้านหลังกระดานดำ หัวใจเต้นรัว มันดังขึ้นเรื่อยๆ อือ ช่วยด้วย ใครน่ะ มีใครต้องการความช่วยเหลือ ฉันถามเสียงสั่น มองไปยังทิศทางของเสียง เสียงครางนั้นใกล้เข้ามา เหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังคลานเข้ามาหา ไม่ไหวแล้ว ฉันตัดสินใจวิ่งหนีออกจากห้อง ไม่หันหลังกลับไปมองอีกเลย ตั้งแต่วันนั้น ฉันไม่เคยกล้าเข้าใกล้โรงเรียนตอนกลางคืนอีกเลย เสียงครางในห้อง